ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับขอเรียน ตั้งจิตตั้งใจครับญาติธรรมที่จะถวายสังฆทานในชุดต่อไปได้ประนมมือขึ้นน้อมจิตน้อมใจและลึกถึงองค์พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานที่จะนำบุญของเรานี้ไปส่งถึงดวงวิญญาณของผู้วายชนที่เราจะได้อุทิศไปให้ สำรวมกายวาจาใจน้อมจิตน้อมใจทำใจให้บริสุทธิ์ทำใจให้เป็นปกติจิตที่สงบจะเป็นสุขที่สุดพร้อมแล้วเตรียมตัวกราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอายกของทานของเพื่อนไปนี้ กล่าวคำถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเด้อ อิมานิ มะยังพันเต ปังสกูระจีวรานิ สังฆทานานิ สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกูระจีวรานิ สังฆทานานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจะ ยากตานัง กาลกตานัง ปิยชนานัง ที่ข้ารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมด้วยสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมโดยสังฆทานของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดา ปู่ย่าตายายเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย และญาติทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าที่ล้งลับไปแล้วผู้มีนามซื้อว้าหาบ่ซื้อบ่เสง ผู้ที่เฮาตั้งเจอจะอุทิศส่วนบุญไปฮอดไปถึงเพิ่นเพื่อเพิ่นได้รับมาโมทนา ขอดวงวิญญาณของผู้ที่ก้าวหน้ามานี้ จงได้รับโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้ในวันนี้ หากดวงวิญญาณของผู้ที่ก้าวหน้ามานี้ ไปอุบัติเกิดอยู่ในภพภูมิใดก็ดีถ้าหากว่าตกทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าดวงวิญญาณของผู้ที่ก้าวหน้ามานี้ไม่สามารถมารับผลทานในครั้งนี้ได้โดยกรณีใดๆก็ดี พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอฟ้าแด่แม้พระธรณีเจ้า เล่าเทวาผู้มีหูทิพตาทิพจงได้เป็นสักขีพยานนำข้าวสารการกุศลในครั้งนี้ไปบอกข้าวก้าวแจ้งเพื่อดวงวิญญาณของผู้ที่ก้าวหน้ามานี้จงได้รับโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลตามความประสงค์ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายโดยครั้นได้รับแล้วขอให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ก้าวหน้ามานี้จงได้ไปอุบัติเกิดอยู่ในสุคติสวรรค์ชั้นฟ้าและนิพพานสิ้นกาลนานเทอ
สาธุสาธุสาธุนะโมทามิ
ญ
เอามา
ยกเข้าไปประเคนเถอะพระอาจารย์เพิ่น
ต่อเดี๋ยว ต่อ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  อ่ะทำน้อยมันมีมาถวายบ่